สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด รัฐบาลให้อีก 4,000 ม.33 คนละครึ่งโอนสัปดาห์หน้าวันที่ 24 กันยายน 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าระหว่างวันที่ 27 กันยายน ถึง 1 ตุลาคม 2564 รัฐบาลจะโอนเงินช่วยเหลือเยียวยาให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ระลอกใหม่ 2 กลุ่มได้แก่กลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดสีแดงเข้มจำนวน 13 จังหวัดใน 9 กิจการและกลุ่มผู้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 3 ดังนั้นกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 ในจังหวัดสีแดงเข้ม 9 กิจการที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 3 จะได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาลถึง 2 ทางรวม 4,000 บาทระหว่างวันที่ 27 ถึง 28 กันยายน 2564 กระทรวงแรงงานจะโอนเงินเยียวยารอบ 2 จำนวน 2,500 บาทให้กลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 ในพื้นที่ 13 จังหวัดที่ประกาศล็อกดาวน์ 2 เดือนได้แก่จังหวัดกรุงเทพมหานครนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาครปัตตานียะลานราธิวาสสงขลาชลบุรีฉะเชิงเทราและพระนครศรีอยุธยาซึ่งต้องเป็นผู้ที่ทำงานอยู่ใน 9 กิจการได้แก่ 1. ก่อสร้าง 2. ที่พักแรมและบริการด้านอาหาร 3. ศิลปะความบันเทิงและนันทนาการ 4. กิจกรรมบริการด้านอื่นๆ 5. การขายส่งปลีกซ่อมยานยนต์ 6. การขนส่งและสถานที่เก็บสินค้า 7. กิจกรรมบริหารและบริการสนับสนุน 8. กิจกรรมวิชาชีพวิทยาศาสตร์และกิจกรรมทางวิชาการ 9. ข้อมูลข่าวสารและการสื่อสารหลังจากเมื่อวันที่ 4 สิงหาคม 2564 กระทรวงแรงงานได้โอนเงินรอบแรกไปแล้วจำนวน 2,500 บาทเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนนอกจากนี้ผู้ประกันตนมาตรา 33 กลุ่มดังกล่าวยังมีสิทธิได้รับอีก 1,500 บาทหากลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 3 โดยกระทรวงการคลังจะโอนเงินรอบ 2 ให้ในวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ซึ่งสามารถใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคม 2564 หลังจากเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมากระทรวงการคลังได้โอนเงินรอบแรกไปแล้วจำนวน 1,500 บาทผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 3 ยังสามารถลงทะเบียนได้ผ่านทาง www.konlakrung.com ซึ่งขณะนี้ยังมีสิทธิคงเหลือจำนวน 1,19,639 สิทธิข้อมูลณวันที่ 24 กันยายนเวลา 18 นาฬิกาท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ